เท้าบวมเลยอ่ะ
ได้
เขาเยอะมาก
ไปหลัง
ใช่ไหม
ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปนะคะ
เอาเอ๊ะถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ครับ
อะไรครับ ครับผม
ไปตาชัย พี่นี่นี่ผมไปได้ ผมไปตาชัยนะ
ไปไหนกันแม่จี
เนี่ยไปซีมิลันก็ได้
อืม
ครับ ได้
ตาชัย
ตั้งหน้าเลยมาเป็นคู่รัก
ยินดีต้อนรับสู่เรือครับ เรือนี้จะมีแต่ความรักกันเท่านั้นครับผม
แล้วโบ๊ท
เราทากันแดดแล้วนี่
ด้านหน้าเลย
เราทากันแดดแล้วนี่
ตรงนี้ก็ได้
นี่ก็สมาชิกขึ้นเรือกันแล้วนะครับ พวกเราขึ้นมานั่งทางด้านหัวเรือนะครับ แล้วก็ส่วนข้างหลัง หลายๆท่านกำลังเดินมานะครับผม
โอ้ยนี่เราไปนั่งข้างหลังคนขับดีกว่า
โอ้ยขอโทษครับ
ไปหลานลืมเลย
ไว้นี่นะครับไว้ข้างล่างนี่ก็ได้ครับ มันเหมือนกับ
ข้างหน้า
คนที่เหลือ ไม่คนที่เหลือก็จะนั่งข้างหลังกัน สบายสบาย ข้างล่างร้อน
ร้อน
ร้อนครับ
ใครมาเป็นคู่รักกันได้ได้นะ
ใครมาเป็นคู่รัก นี่ เห็นไหมหมูเน็ต แบบว่าปกป้องแดดเต็มที่
เรามีตากล้องด้วยอ่ะแต่ด้วยเนื่องจากว่าอันนี้ไม่ได้เป็นในส่วนของรถนะฮะจะเป็นบริษัทการวิเคราะห์
อ๋อ
ใครสนใจก็ตามแล้ววันนี้ที่อยากจะไปเล่นน้ำกันหรือไปถ่ายรูปกันหน้าบนเกาะนะฮะอะไรก็ตามอันนี้เป็นกล้องมืออาชีพมากเขาจะถ่ายวิดีโอและภาพเคลื่อนไหวใครก็ตามที่อยากได้ตอนเย็นเขาจะมีการตัดต่อกันแล้วก็จะส่งให้ถึงยังโรงแรมที่พักกันเลยใครต้องการแม่งราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทครับมีตั้งสองดิสนะดิสหนึ่งก็จะเป็น สี่ร้อย ภาพของวันและอีกดิสหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งชั่วโมงแล้วก็จะมีซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษแล้วจะมี music แต่งกันไปด้วยนะครับผมใครสนใจบอกได้นะครับผม เขาจะเริ่มถ่ายกันตั้งแต่ตอนเรือออกนะแต่จริงๆก็ลักถ่ายกันมาตั้งแต่ตอนเช้าที่ท่าเรือ
เฮ้ยนั่งหน้า
ร้อน